ระกะ กลิ่นไวน์แดงฉุนแรงโชยไปทั่ว ภาพบนกำแพงหล่นกระแทกพื้นกรอบไม้แตกหัก กลางห้องผู้หญิงคนหนึ่งยืนหอบหายใจ สายตาเธอแข็งกร้าวจ้องไปที่ชายตรงหน้า เขานั่งคุดคู้มือกุมศีรษะเลือดไหลซึม เธอทำบ้าอะไร เสียงของเขาสั่นเครือ เธอไม่ตอบแค่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นชา ข้างกายเธอโต๊ะไม้ล้มคว่ำเศษจานแตกกระจาย เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยแววตาตกตะลึง เธอเปลี่ยนไปจนเขาจำไม่ได้ แกมันโง่ เธอตะโกนลั่น เสียงนั้นแหลมสูงก้องในความเงียบ บ้านเคยเป็นที่ปลอดภัยของพวกเขา แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงซากความทรงจำ ภาพอดีตผุดขึ้นในหัวเขา รอยยิ้มของเธอในวันแต่งงาน คำสาบานที่เคยให้กัน เขาไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นแบบนี้ แกมันขี้แพ้ เธอเหยียบซ้ำ เขานิ่งไม่โต้ตอบ ภายในอกหัวใจของเขาเต้นแรง ทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เขาพยายามประคองตัวเองขึ้น แต่ขาเขาอ่อนแรง เธอเดินเข้ามาใกล้ ในมือยังถือขวดไวน์แตกคามือ คมแก้วสะท้อนแสงไฟ แววตาของเธอว่างเปล่า ข้างนอกลมพัดแรง เสียงใบไม้กระทบหน้าต่างดังซูซา ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ ร่างเขาสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความไม่อยากเชื่อ นี่คือผู้หญิงที่เขารักจริงๆหรือ เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอ และเขาก็รู้ เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว จบตอนที่หนึ่งเขายืนตัวแข็ง มือของเธอยังกำเศษขวดไวน์แน่น แสงไฟสะท้อนบนคมแก้ววาววับ สายตาของเธอไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน โกรธแค้น เยือกเย็น และอะไรบางอย่างที่น่ากลัว เสียงหอบหายใจของเขาดังก้องในหู นอกหน้าต่างลมพัดแรงขึ้นอีก เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบ เขาถอยหลังช้าๆ ขาเขาสั่นแต่พยายามยืนให้มั่นคง เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือไง เขาพูดเสียงแผ่ว เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นชาเหมือนไม่ใช่คนเดิม ฉันน่าเหรอเป็นบ้า เธอเลิกคิ้ว เธอยกขวดขึ้นระดับสายตา แกต่างหากที่มันโง่ เขาไม่เข้าใจ หญิงสาวที่เขาแต่งงานด้วยหายไปไหน นี่คือใครกันแน่ เขาค่อยๆมองรอบตัว ห้องนั่งเล่นพังเละเทะ โต๊ะล้มข้าวของกระจัดกระจาย กรอบรูปแต่งงานของพวกเขาตกอยู่ที่พื้น กระจกแตกเป็นเสี่ยงๆ ภาพใบหน้าของเขาถูกเศษกระจกบาดขาดครึ่ง บางอย่างในอกบีบรัดแน่น นี่ไม่ใช่แค่ความโกรธธรรมดา นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งของสามีภรรยา นี่มันอะไรกันแน่ เขาต้องออกไปจากที่นี่ ตอนนี้ทันที แต่เธอเหมือนจะรู้ทัน เธอขยับเข้ามาใกล้ ร่างกายของเขาชะงัก กลิ่นไวน์ผสมกับกลิ่นเหงื่อโชยมา ในดวงตาของเธอมีบางอย่างที่คลุ้มคลั่ง เธอคิดจะทำอะไร เขากลืนน้ำลาย เธอไม่ตอบ แต่รอยยิ้มของเธอบอกทุกอย่าง หัวใจเขาเต้นแรง เสียงกลองในอกดังก้อง เธอยกเศษขวดขึ้นสูง เขาต้องหนี แต่ขาเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระจกแตกดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันอยู่ข้างหลังเขา มือใครบางคนวางลงบนไหล่ของเขา จบตอนที่สอง มือเย็นเฉียบวางลงบนไหล่ของเขา เขาสะดุ้งสุดตัวหัวใจแทบหยุดเต้น ร่างทั้งร่างแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็ง กลิ่นแปลกๆลอยมาปะทะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นไวน์ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อ แต่มันเป็นกลิ่นของบางอย่างที่เน่าเสีย กลิ่นเหมือนเลือดแห้งติดอยู่ตามผนัง เขาค่อยๆหันไปมอง เงาสลัวปรากฏขึ้นในมุมห้อง ดวงตาของเขาขยายกว้าง ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่นั่น ร่างสูงใหญ่สวมเสื้อเชิ้ตขาดรุ่งริ่ง หน้าของเขาซีดเผือดเหมือนคนตาย ดวงตาลึกโบมืดสนิท เขาอ้าปากจะร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เธอยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้แววตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่มีความคลุ้มคลั่ง ไม่มีความโกรธเกรี้ยว มีเพียงรอยยิ้มแปลกประหลาด รอยยิ้มที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เขาอยู่ที่นี่แล้ว เธอกระซิบ เสียงของเธอเบาหวิว แต่ดังก้องในหูของเขาเหมือนเสียงฟ้าผ่า เขาหายใจหอบทีเหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ผู้ชายคนนั้น เขาเคยเห็นหน้ามาก่อน ที่ไหนสักแห่ง ในรูปถ่ายเก่าๆบนโต๊ะทำงานของเธอ ใช่แล้ว ชายคนนี้คือคนในภาพ อดีตสามีของเธอ ผู้ชายที่ตายไปเมื่อสามปีก่อน เขาก้าวถอยหลังชีพจรเต้นรัว แต่เท้าของเขาเหยียบลงบนเศษกระจก ความเจ็บแล่นปราดขึ้นมาตามฝ่าเท้า เลือดเริ่มไหลซึมออกมา ร่างตรงหน้าเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เงาของมันทอดยาวไปบนพื้น เสียงลมหายใจหนักๆดังอยู่ข้างหู เขาอยากจะกรีดร้อง อยากจะหนีออกจากที่นี่ แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ หญิงสาวเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ เธอเอียงคอมองเหมือนกำลังสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แกคิดว่าแกเป็นคนแรกเหรอ เธอพูดเสียงเบา น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เธอหัวเราะอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม หัวใจเขากระตุกวูบ บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด เหมือนอุณหภูมิลดลงหลายองศาในพริบตา ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว ร่างนั้นเข้าใกล้จนแทบได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแทบทนไม่ไหว เขาสูดหายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติ นี่มันต้องเป็นแค่ภาพหลอน แค่เกมจิตวิทยาที่เธอวางแผนไว้ แต่ทุกอย่างดูสมจริงเกินไป เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมห้อง เป็นเสียงของใครบางคน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงที่ฟังดูเหมือน เหมือนเสียงของเขาเอง จบตอนที่สามเสียงกรีดร้องสะท้อนทั่วห้อง เขาสะบัดหน้ามองรอบตัวหัวใจเต้นรัว เสียงนั้นเป็นเสียงของเขาเอง แต่ปากของเขาไม่ได้ขยับ ร่างสูงใหญ่ยังยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาลึกโบจ้องมองเขา เงาดำบนพื้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ราวกับกำลังกลืนกินทุกสิ่ง หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เธอเดินเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะแขนเขาเบาๆ ผิวของเธอเย็นเยียบ เธอเห็นเขาแล้วใช่ไหม เสียงกระซิบของเธอเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง เขาพยายามสะบัดตัวออก แต่แรงของเธอแข็งแกร่งกว่าที่คิด เธอจะทำอะไร เธอไม่ตอบ เธอยิ้มแววตาเป็นประกาย ข้างหลังเธอเงาร่างนั้นเคลื่อนไหว เขาหายใจแรงเหงื่อไหลลงขมับ ทุกอย่างเริ่มเบลอ บ้านทั้งหลังเหมือนหมุนไปรอบตัว เสียงลมหายใจหนักๆดังอยู่ใกล้หู เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขากลับไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอก้มลงกระซิบข้างหูเขา ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว เสียงนั้นเบาแต่กรีดแทงเข้าไปในจิตใจ เงาดำเคลื่อนเข้ามาไกลขึ้น มือเย็นเฉียบเอื้อมมาจับไหล่เขาอีกครั้ง เขารู้สึกถึงแรงบีบมหาศาล หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะแตกเป็นเสียงเสียง แสงไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเดียว มันเป็นเสียงของหลายๆคน เสียงที่เต็มไปด้วยความทรมาน เสียงที่ดังมาจากทุกทิศทาง เขาอ้าปากพยายามจะตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เธอรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ เธอเอียงคอยิ้มบางๆ เพราะฉันเรียกเขามาเอง แสงไฟดับลงทันที ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท แต่เสียงหายใจยังคงดังอยู่รอบตัว มือเย็นเฉียบจับแน่นขึ้น เหมือนจะดึงเขาลงไปสู่ความมืด เขากัดฟันพยายามดิ้นสุดแรง และทันใดนั้น เสียงไซเรนดังแหวกความเงียบ แสงไฟสีแดงน้ำเงินสาดเข้ามาจากหน้าต่าง เสียงคนวิ่งเสียงตะโกนดังเข้ามาไกล แรงบีบที่ไหล่หายไปทันที เขาทรุดฮวบลงกับพื้น ลมหายใจขาดเป็นห่วงๆ ไฟในบ้านสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่เงาดำหายไปหมดแล้ว หญิงสาวหันขวับไปทางหน้าต่าง สีหน้าเธอเปลี่ยนไปทันที เธอก้าวถอยหลังดวงตาวาวโรจน์ ไม่ยังไม่จบ เสียงของเธอดังก้อง ประตูบ้านพังเปิดออก ตำรวจหลายคนกรูกันเข้ามา ปืนถูกชี้มาทางเธอ อย่าขยับ เธอหันกลับมามองเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง มันยังไม่จบ เสียงเธอกรีดร้องสุดเสียง แต่แล้วร่างของเธอก็ถูกกดลงกับพื้น เสียงกุญแจมือคลิกดังชัดเจน เธอดิ้นสุดแรง แต่แรงของตำรวจมีมากกว่า เขานั่งอยู่กับพื้นมองภาพตรงหน้าด้วยอาการมึนงง มือสั่นหัวใจเต้นแรง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป หนึ่งในตำรวจเดินเข้ามาหา คุณโอเคไหม เขาอ้าปากจะตอบ แต่ไม่มีเสียงออกมา ทุกอย่างยังคงก้องอยู่ในหัว เงาดำ เสียงหายใจ กลิ่นเหม็นเน่า หญิงสาวที่เคยเป็นภรรยาของเขา ตอนนี้ถูกลากออกไปจากบ้าน เธอยังคงกรีดร้องไม่หยุด มันยังไม่จบ เสียงของเธอแหบพร่าแต่ดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน เธอถูกผลักเข้าไปในรถตำรวจ ประตูปิดดังปัง เสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง รถค่อยๆเคลื่อนออกไป เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ในบ้านที่ถูกทำลายยับเยิน ในความเงียบสงัดที่หลงเหลือ แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงลมหายใจแผ่วเบา เสียงที่เขาจำได้ดี เขาหันไปช้าๆ และเห็นเงาดำกำลังยืนอยู่ที่เดิม ดวงตาลึกโบของมันยังจ้องตรงมาที่เขา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในความมืด จบตอนที่สี่